ปิดบ่โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin TV นะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่แม่ตะเคียนกลางน้ำเพิ่งขึ้นมาใหม่สดๆร้อนๆนะครับ มาเพื่อเที่ยวงวดที่แล้วเนาะเพิ่นได้ 352 นะครับ แต่งวดนี้ได้แล้วนะครับ FC ได้แล้วได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับ งวดที่แล้วถูกทั้งบนทั้งล่างไม่ต้องกลับ งวดนี้ ได้เลขอะไร เดี๋ยวเราเข้ามาติดตามรับชมกัน แม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่ครับ
3 ค่ำช่วงบ่าย 3เพิ่นมาจุดเพิ่นก็ได้20
อืม
ครับ
ถือกันทั้งหมู่บ้าน
แม่นครับ
โอ้
เห็นว่าเพิ่นลงทุน ออกเงินกันซอยสั่งคนอันนี้4แพ็คมาเทปูนใหญ่ได้นี่
บอก
โอ้ครับ
เก็บเงินกันคนละนิดคนละหน่อยมา
นี่นะครับผม ถูกกันทั้งหมู่บ้านครับ
ลง4แพ็ค
ไม่รู้ ผมฝันแอดประธานในตอนที่ฝัน
อาจารย์ล้ำนะคะอาจารย์ล้ำทำพิธี
เดี๋ยว บ่เว้านะครับตอน
ขอตะเคียนทอง
อาจารย์
อาจารย์ทำพิธีแล้วครับ
ตะเคียนขึ้นมาใหม่ตะเคียนขึ้นมาใหม่
ถ้าชัดเจนไม่ชัดเจนยังไงก็พิมพ์บอกกันด้วยนะครับ
อันนี้352นี่เข้าตรงๆเลยอะไร ขาอ่อนนะคะ
ขาอ่อน
วันนี้เห็นยังค้าออนไลน์ผิด
ขาอ่อนแรงไม่ใช่ขาอ่อน
เพิ่นมาขอนี่สามงวดแล้วเนาะหรือสองงวด
จ้ะจ้ะจ้ะ
งวดแรกอันนี้งวดที่สอง
ไม่อันนี้เรามาของวดแรกไงแ
งวด
ไม่ชาวบ้าน
ต่ว่า
เขาชาวบ้านเขาถูกงวดแรก
เขาก็ งวดที่สองงวดแรก
ชาวบ้านถูกงวดแรกงวดที่สอง
คือสามคือสองชาวบ้านถูก3 2
สองงวด
352
352
นี่เป็นงวดที่สอง
ตัว
นี่งวดที่สอง
นี่กำลังสิของงวดที่สองนี่ครับ
อืม
งวดนี้เป็นงวดที่สอง
สามตัวตรงเนาะ
ขอสามตัวตรงๆเด้องวดที่แล้วสามตัวตรงทั้งสามตัวทั้งสองตัวเลยครับ ไม่ต้องกลับ
อาจารย์รับมาของงวดแรก ลมแรงมากเลย
สามโตสองโตเด้ออาจารย์เด้อ
อะไรคุณละแค่เด้อ โอ้จุดถูกกับว่าไหมเนาะอาจารย์ลมแห้ง
ถูกกับบ่ใหม่อ๋อ จุดสองเทื่อกับบ่ใหม่บ่
สองเที่ยวใหม่ว่าจะว่าใหม่ต้อย
บ่ใหม่ต่อ
ไหมแต่บ่ไหมต่อ
ก็ไม่
FC ไปไสน้อ FC
ที่ประโยชน์
เดี๋ยวอาจารย์ คือตาปลาหมึกแท้ โอ้ยลม
ฮะ
ฮะ438
4 3 8เอาได้แล้ว2ตัว
438
FC ช่วยกันพิมพ์ด้วยครับ
อาจารย์มองเห็น 438
ครับ
สองตัวนี่08เลยครับ
สองตัว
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 08
08
08
08
438
438แล้วก็08นะครับ FC
คุณว่ายังไงแน่ครับอาจารย์
นี่ผมเดียวเห็นเลยนะ
เดี๋ยวเห็นเลย
เดี๋ยวเห็นเมืองเกิงเลย
เห็นตัวเลขตัวใหญ่เลย
ตัวบักใหญ่เลย
โอ้
438
เห็นตัวเลขบักใหญ่เลยว่าสันชัดเลย
เฮ้ย
ไง 08ตัวใหญ่เลย
08กับตัวบักใหญ่
มากลางมากลาง ภาพมาของแจกดาวเลย
หนาวเลย438แล้วก็08นะครับ
ผมว่าได้มาเอาต้นตะเคียนโดนเนี่ย ไม่งั้นได้ขนลมนะเที่ยวนี้บ่ลมป่ะ ตัวนี้มันสั้นมันดี
ใจสั่นดืดเลย
เพราะว่าเรื่องงามของตัวใหญ่เลย แจ้งพร้อมนะ
เห็นชัดเลยบ่อาจารย์
โอ้ย 83 ตัว้ 5 บาท
โอ
483นี่ตัวใหญ่เลย
483ตัวยังใหญ่เลย
นี่ตัวใหญ่เลย ไปก็08ตัวใหญ่เลย ขึ้นวาบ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 เลยนะ
โอ้
ขึ้นแดงจึงคืงเลย
ครับ
อาจารย์ล้ำบอกเห็นตัวยังใหญ่เนาะ
วาบวาบเลย
อาจารย์บอกว่าขึ้นแดงจึงคืงเลยต้องต้นต้องโค่นใหม่
บ่เสียเลยนะ
บ่เสียเลยบ่อาจารย์ อยู่หม่องใดอาจารย์อยู่ต้องเหงามันเลยบ่
นี่ครับที่ว่า คุมเนี่ย
องค์ภูมินี่
ครับ
FC เห็นตัวไหนครับ
ตรงมาหน่อยเด้อ
FC เห็นตัวไหนพิมพ์บอกกันด้วยนะครับผม มองนี่ชาวบ้านเพิ่นมา ถือทั้งบนทั้งล่างถือทั้ง3ตัวถือทั้ง 2 ตัว
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะซองเบิ่ง
ถือยกหมู่บ้าน นะครับ
กับผู้หญิงบ่ค่อยติดกันปานใด
ตะเคียน
บ่ถือเรื่องไม้ตะเคียนปานใด เพราะว่าไปเอาน้ำใดของลมได้นะ เลยของบ่ลม โอ้เด็กงาม
เด็กงามคัก
438กับ08นะครับคุณผู้ชมเนาะ สี่บ่ครับ
เลข4 ตัวนั้นเลข4บ่438ใส่ครับ
483เลย
โอ้483
อันนี้ก้อนไป08 08
ตัวนั้น08โอ้
ท่านผู้ชมมอง
มองเห็นไหมครับ
ตัวเลขเลยอยู่ไกลก็เห็น
แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยาย
อยู่ใกล้ก็เห็น
แอดเป็นอะไร43
เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ค่ะ
438ขึ้นระหว่างอยู่นะ เห็นอยู่438ขึ้นระหว่าง
หน่อย
483
483 438
438 ฮะ
ใหญ่แล้วก็เขียนว่าเปลี่ยนแปลงเลยนะ
นี่
วันนี้ไปใส่เลย
นะครับท่านผู้ชม นี่เรื่องเขาปัดมือเขาเนาะอยู่บริเวณนี้นี่แอดเห็นนี่แอดเห็นเป็น438เหมือนกับอาจารย์เลย
เลขศูนย์ไงเลย
ดูด้วยค่ะ
08นี่มันไงเลย
323
8ไงเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
ก็เห็นตัวนั้นแหละ323
เพชรมองเห็น
323
323
08เลยบ่อาจารย์08นี่เด่นแห้งเลยบ่
8
เดี๋ยวขอไปซูมมึงไกลๆก่อนนะ
3 ตัว
ใส่เบิ่ง
2ตัวทั้ง 3 ตัวนะมันแจ้งหมดเลยนะ
ไกลๆแหน่เอ้า ใส่นี่บ่
แจ้งหมดเลยครับ
มองนี้เนาะ
แจ้งหมดเลย
เดี๋ยวให้ FC ผมได้เบิ่งคือกันนะ มองนี้ครับใครเห็นตัวใดพิมพ์ตัวนั้นนะครับ
เข้าเจ้าใดทั้งบนทั้งล่างนะครับ
ครับ
ใดต้องตรงเลย
เบิ่งได้
นะครับ352กับ 22นะครับ
ครับ พิมพ์แล้วครับผม
นี่เป็นงวดที่2นะครับที่แอด หาลอยว่า
เดี๋ยวมาติดตามเนาะ
แม่ ที่แอดนะครับหลายช่องเนาะ Khon Surin TV
ครับผม
น้องเพชรพารวยแล้วก็บ่าวเชียงคานพ่อใหญ่ที
ครับ แคปไปเด้อครับเด้อ
แค่ไปนะครับ สิเอาไปมืออื่นก็ได้เด้อ
ครับผม
ได้ข่าวว่าเล่าวกับเขาได้ แม่นไหม
เข้า
438กับ 08
ลาวก็เข้า
นะครับ
ลาวก็เข้ามา3 วัน 4 วันเมื่อวานก็ได้
แม่นบ่
6996อากะลุงเดือนมาขอเมื่อวานได้
ลูกเดือนมาขออยู่นี่บ่
9จ้ะขอลาวที่นี่ได้1ได้619ไปเนาะตัดเอากระถูกของเพิ่นเนาะลุงเดือนมาขออยู่นี่ค่ะ
โอ้ เจ้าอยู่บ้านนี่บ่
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ